ไทยและก็ชาวต่างชาติชาวต่างชาติชาติไหนก็ได้นะครับเขียนใบสมัครเลยนะครับ คุณกิมได้ประชาประชาสัมพันธ์ไปแล้วสิ่งที่คุณอยากได้ก็คือเสื้อที่ระลึกหนึ่งตัวแล้วรางวัลนี่ก็จะเป็นรางวัลนี่ก็จะเป็น ข้าวหอมมะลิแน่นอนนะฮะเอากลับประเทศได้เลยดีที่สุดในโลกเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีเงินรางวัลอีกต่างหาก เงินไทยเอากลับบ้านได้
Like you know, everyone that joins up that uh, wants to be in the competition, the relay uh, here afterwards, uh, just for joining in, you'll get a free shirt, a free T-shirt that you'll be able to wear and play in the competition. And afterwards, as I said, there are prizes for some of the winners. So please, if you find that have any interest, last year it was a great success. You guys had a great time uh, watching some of the foreigners just enjoying getting in the competition with them.
อาหารที่อยู่หน้าเวทีนี้หยิบได้เลยนะครับหยิบให้ช้างนะฮะ หยิบให้ช้างนะครับเอาไปป้อนเลยนะครับแต่ถ้าใครรู้ตัวว่าเป็นช้างก็กินได้เลยนะครับ ที่อยู่หน้าเวทีถ้าใครรู้ตัวว่าเป็นช้างเหมือนกันกินได้เลยครับมันแก้วนี่ก็กินได้คนก็กินได้นะฮะไม่ได้กินไม่ได้นะครับแต่ว่าอย่างข้าวโพดนี่ดิบนะดิบนี่ก็อย่าทานแล้วกันที่ท้องอืดนะครับโอ้หยิบไปให้ช้างบ้างเลี้ยงช้างบ้างนะครับ เหนื่อยนักก็กินบ้างกินเองบ้างก็ได้นะครับนึกได้ว่าเราเป็นช้างเหมือนกันเนาะ นะครับมีฟักทองด้วยฟักทองนี่ก็เป็น ฟักทองนี่ก็ของดีนะฮะของดีสับปะรดก็ดีครับสับปะรดก็ดีสับปะรดกินได้กินได้ อ่า เอาไปเลี้ยงช้างนะฮะเอาไปเลี้ยงช้างนะครับเอาไปเลี้ยงช้างอ่ามีมันแก้วมีเอ่อถั่วอุ้ยถั่วอย่างนี้ก็แพงนะถั่วฝักยาวนี่ก็แพงนะ มีสับปะรดนี่ก็แพงนะนะนะของแพงทั้งนั้นเลยนะครับทานได้ทานได้ถือไปเลยครับถือไปเลยครับถือไปเลี้ยงช้างนะแต่ถ้าช้างไม่กินเรากินเองเลยนะเอาเลยนะครับ เอาเลยครับนึกด้วยว่านึกด้วยว่าเราเป็นช้างเหมือนกัน เราเอาใครรู้ตัวว่าเป็นช้างก็หยิบไปเลี้ยงช้างนะครับหยิบได้หยิบได้ นะครับหยิบไปเลี้ยงช้างนะครับโอ้ จังหวัดเรายินดีมากเลยนะครับมีคนสนใจอาหารช้างเยอะแยะทุกคนหยิบอาหารช้างไปเลี้ยงช้างนะครับทุกคนหยิบอาหารช้างไปเลี้ยงช้างโอ้โหหลายอย่างเลยนะ ที่มาอยู่ข้างหน้านี่เหมือนช้างกันหมดเลยนะเนี่ย เหมือนช้างกันหมดเลยนะ เดี๋ยวสักครู่นึงจะมาดูว่ามีการแข่งขันมีการแข่งขันช้างนะฮะว่าหนุ่มพลังช้างกันนะครับโอ้ หยิบได้เลยครับหยิบได้เลยครับสับปะรดนี่ก็ของแพงนะไม่ใช่เอาของของแบบไม่ดีมาเลี้ยงช้างนะครับของดีคนกินได้นะครับคนก็กินได้ นี่เลือกเลยเลือกเลยหยิบเลือกเลยนะครับ ไปเลี้ยงช้างนะเลี้ยงช้างนะ เอาไปเลี้ยงช้างนะครับ
Some people have been asking where they can pick up tickets uh, for our Elephant Roundup on Saturday and Sunday. If you'll look over here and to me on my on my right, straight down the street here, not far, not even uh, half a kilometer, you'll find the first stoplight. At the first stoplight, uh, there, the building on your left, the building on your left, before you get to the stoplight, is the administration building where you can buy tickets. Buy V I P tickets. I, I advise that you buy the V I P tickets because those will, those are the tickets where you have the most shade and also where you get the best pictures.
ชาวต่างชาติคนใดที่จะแข่งขันสมัครหนุ่มพลังช้างนะครับมาสมัครตรงนี้เลยครับมาที่หาผมนี่เลยเดี๋ยวผมจะพาไปสมัครนะห้าขอ ห้าคนห้าคนก่อนก็ได้นะครับท่านจะได้เสื้อใส่ทันทีเลยเสื้อที่ระลึก
If anyone wants to get in on the fun and on the relay, come up uh, now. You're able to come up now and be able to, we, we're, we're only gonna be taking about ten people. So if you're interested in playing